สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีเมษนะคะ มาแล้วนะคะ คลิปประจำเดือนพฤษภาถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คลิปนี้แม่หมอเน้นดูลัคนาเป็นหลัก ท่านใดไม่ทราบลัคนาอนุโลมดูแบบราศีได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดไพ่คำทำนายดวงกันเลยนะคะ ลัคนาราศีเมษนะคะ แม่หมอหยิบไพ่ของคุณออกมาแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นช่วงของการตัดสินใจค่ะ เลือกให้ถูกเลือกให้ดีนะคะ ไพ่ประจำตัวเป็นไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ ไพ่เจ็ดถ้วยคือการตัดสินใจการพิจารณาความลังเลความไม่แน่นอนในตัวเองนะคะ อาจจะมีอะไรบางอย่างให้คุณต้องเลือกนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ก็เรียกว่าเลือกดีๆนะคะ แต่ดาวพฤหัสทับลัคนานะคะ คนลัคนาราศีเมษถ้ามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการตัดสินใจอะไรครั้งสำคัญสำคัญนะคะ เรียกว่าคุณน่าจะตัดสินใจไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น ถูกต้องมากขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้พฤหัสเข้าทับลัคนาแล้วถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างดีนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้เลือกนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ เรื่องอะไรที่ต้องเลือกนะคะ เรื่องของการงานหรือเปล่านะคะ ไพ่ของการงานมันจะเป็นไพ่ของหนึ่งดาบนะคะ มันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาหรือว่าการตัดสินใจอะไรครั้งสำคัญสำคัญในชีวิต แต่ว่าทำแล้วดีทำแล้วประสบความสำเร็จนะคะ ตั้งใจทำอะไรไว้ก็ต้องทำให้สำเร็จนะคะ แต่ว่ามันต้องผ่านอุปสรรคปัญหาความยากลำบากก่อนนะ ถึงจะดีนะคะสำหรับของคนลัคนาราศีเมษนะคะ เหนื่อยหน่อยนะเรื่องของการงานนะคะ เหนื่อยหน่อยแต่ว่าก็จะผ่านมันไปได้แน่นอนสำหรับไพ่ใบนี้นะหนึ่งดาบนะคะ ชัยชนะที่ได้มาด้วยความยากลำบากนะคะ เหนื่อยหน่อยแต่ก็ประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่ที่ประกบหน้าคุณเป็นไพ่ The Magician นะ ดังนั้นแล้วคนเมษนะคะ เรียกว่ามันจะมีเรียกว่ามีโชคเข้าข้างคุณนะคะทำหยิบจับทำอะไรเรียกว่ามันจะพลิก มันจะพลิกจากสิ่งที่เราแบบไม่เคยทำ พอเราไปหยิบไปจับไปทำมันจะดีขึ้นนะคะ มันจะสร้างเงินสร้างทองให้กับเรานะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณไปหยิบไปจับไปทำมันจะไม่ได้ง่ายนะคะ มันจะต้องผ่านความยากลำบากผ่านอุปสรรคปัญหาก่อนถึงจะดีนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ตามดวงดาวของคุณแล้วคนลัคนาราศีเมษดาวการงานของคุณก็คือดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์เขาย้ายไปสู่ภพลาภะแล้วนะนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะทำอะไรก็เรียกว่า สอง ปีครึ่งนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมษเรื่องของการงานนะคะ หรือว่าจะมีโชคมีลาภจากในเรื่องของการงานนั่นแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มาง่ายๆ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยนะคะ มันจะต้องผ่านอุปสรรคปัญหาผ่านความยากลำบากก่อนนะถึงจะดีนะคะ มันเป็นลักษณะของดาวด้วยนะคะ ดังนั้นคนเมษนะคะดาวการงานของคุณเป็นดาวเสาร์นะคะ เรียกว่ากว่าจะประสบความสำเร็จก็ต้องผ่านอุปสรรคปัญหาผ่านงานหนักๆมาก่อนอะนะคะ ถึงจะดีนะคะ ในส่วนของดาวประจำตัวตอนนี้เป็นนิดนะ ดาวประจำตัวของคุณย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎเป็นนิดนะคะ เรียกว่า จะมาตรฐานดาวค่อนข้างอ่อนแรงนะนะคะ ถ้าดูตามหน้าไพ่แม่หมอแม่หมอจะบอกว่าคุณน่าจะมีความลังเลในใจ ความไม่เสถียรภาพในตัวเอง คือความไม่แน่ใจ ไม่รู้จะเลือกอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ มันจะเป็นลักษณะนั้นสำหรับดาวประจำตัวจะเป็นแนวๆนั้นนะคะ และก็ในส่วนของเรื่องของการเงินการทองนะคะ เรื่องเงินเรื่องทองเป็นยังไงบ้าง เงินทองตอนนี้นะคะ เงินทองตอนนี้เขาอยู่ที่ราศีเมถุนนะดาวศุกร์นะคะ อยู่ที่ภพสหัชชะนะ เรื่องของการเงินการทองอาจจะมีเรื่องของการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองนะคะ เงินทองนี่แม่หมอจากหน้าไพ่แม่หมอแม่หมอว่า โชคลาภอยู่ที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะทุกคน อยู่ที่คุณพ่อ อยู่ที่คุณพ่ออยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ โชคลาภนะนะคะ แล้วก็เมจิเชียนที่ประกบหน้าคุณนั้นนะคะ แม่หมอว่า คุณจะหยิบจะจับทำอะไรนะ ถ้าคุณตั้งใจมันก็สามารถสร้างรายได้ให้กับคุณอยู่แล้วสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้ เทคนิค หรือว่ากลวิธีการพูดการจานิดนึงนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องมีการสื่อสารการตลาดนิดนึงนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ คือช่วงนี้มันจะมีเรื่องของการสื่อสารนะนะคะ การตลาดการสื่อสารนะคะ หรือว่างานที่ต้องใช้คำพูดนะคะ เรียกว่าจะทำให้เจ้าชะตานั้นมีโชคมีลาภได้นะคะ มีจะเช่นประกบหน้าแม่หมอว่า หยิบจับงานที่ไม่ถนัดอะนะคะ ก็จะทำให้เจ้าชะตามีมีโชคมีลาภได้เหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่ว่ามันจะมีไพ่ที่มีปัญหาคือ Devil ขึ้นมานะ Devil แล้วก็จิตใจของคุณนะคะ จิตใจของคุณ ไม่ค่อยโอเค แล้วก็ไพ่สรุปไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ บางอย่างที่คุณตั้งเป้าไว้มันไม่ได้เป็นอย่างใจคุณคิด บางทีคุณเป้าที่คุณตั้งไว้มันสูงเกิน แต่สภาพเหตุการณ์แวดล้อมมันไม่ได้เป็นอย่างคุณคิดนะ เพราะว่าตอนนี้มาตรฐานดาวต่างๆ รวมทั้งดาวประจำตัวของคุณเนี่ย ยังอยู่ในมาตรฐานดาวที่ไม่ได้ เรียกว่าไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคะ ดาวประจำตัวยังเดินไม่ได้เข้มแข็งนักนะคะ ดังนั้นแล้วการคาดหวังอะไรบางอย่างนะคะ จะต้องมีการวางแผนที่ดีนะคะ ใช้ระยะเวลาในการวางแผนนะคะ การงานบางอย่างก็ต้องใช้เวลานะคะ กว่าจะประสบความสำเร็จก็ต้องใช้เวลา แต่ว่าที่แน่ๆมันประสบความสำเร็จอยู่แล้ว แต่ต้องใช้เวลา นะคะ จะเป็นประมาณนั้นไพ่ดาบมันขึ้นตำแหน่งของการงานค่ะทุกคน มันก็จะงานงานหนักนิดนึง แต่ว่ามันสำเร็จนะไพ่ใบเนี้ย เพราะว่าดูมาให้หลายคนแล้ว ได้ไพ่ใบเนี้ยหนึ่งดาบเนี่ยนะ ถึงแม้ว่าจะหนักจะเหนื่อย แต่มันประสบความสำเร็จทุกคนนะคะ ดังนั้นก็อดทนตั้งใจวางแผนนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ช่วงนี้ดาวไปทับลัคนาเยอะนะ คนลัคนาราศีเมษ ดาวทับลัคนาเยอะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสบดีนะคะ ซึ่งเป็นดาวในภพวินาศนะคะ แล้วก็เป็นดาวในภพสุภะของคุณด้วยนะคะ ทับลัคนารวมทั้งดาวราหูซึ่งมาจากภพลาภะด้วยนะคะ ก็ทับลัคนานะคะ จริงๆดาวมาจากภพเรือนที่ดีหลายดวงนะนะคะ ก็ยังส่งผลดีให้เจ้าชะตามีโชคมีลาภอยู่นะนะคะ แล้วก็ ตอนนี้มีดาวพุธไปมนใน ลัคนาของคุณนะนะคะ ดาวมุดเอ่อดาวพุธทับลัคนานะคะ ดาวพุธเป็นดาวในภพสหัชชะเพื่อนฝูงสังคมสิ่งแวดล้อมแล้วก็ภพอรินะคะ ดังนั้นเจ้าชะตาในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าระวังสุขภาพด้วยเหมือนกันนะ อริทับลัคนะคะ และก็มีดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนของการเงินนะคะ อาทิตย์ย้ายเข้าเรือนไหนก็จะร้อนเรือนนั้นนะคะ ทุกคนอาจจะร้อนเงินร้อนทองนะในช่วงนี้นะคะ มีปัญหาเรื่องของการเงินนะคะ หรือบุตรบริวาร ทำให้เกิดเรื่องเกิดปัญหาในเรื่องของการเงินหรือเปล่า ในหน้าไพ่ของแม่หมอเนี่ยมันมีไพ่เดวิลขึ้นตำแหน่งของบุตรบริวารของคุณนะนะคะ อาจจะได้เสียเงินเสียทองให้กับบุตรบริวารนะคะ หรือว่าลูกหลานนะคะ อาจจะเรียกว่า ระวังเรื่องของลูกหลานนะคะ มาหลอกเอาเงินเอาทองนะคะ อาจจะหลอกว่าไปนู่นนี่นั่นไปลงทะเบียนเรียนไปจ่ายค่าเทอมแต่จริงไม่ได้เอาไปจ่ายค่าเทอมอะไรประมาณนี้นะนะคะ ระวังลูกหลานจะมาเรียกว่ามา หลอกเอาตังค์นะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ รวมทั้งใครที่มีลูกน้องบริวารในช่วงนี้ก็ดูดีๆนะคะ ระวังเรื่องของการเงินการทองดีๆในส่วนของบุตรบริวารนะคะ ไม่งั้นก็ช่วงนี้ ลูกหลานบุตรบริวารของคุณนะคะ อาจจะเรียกว่า เข้าไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขนะคะ ไปหลงผิดไปมัวเมากับอบายมุขทำให้เกิดเรื่องเสียเงินเสียทองได้นี่ต้องระวังเหมือนกันนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษ เพราะว่ามันเป็นไพ่เมเจอร์คณะใบใหญ่นะคะ ระวังนิดนึงนะคะ ขึ้นในตำแหน่งบุตรบริวาร ลูกน้องนะคะ ลูกหลานของคุณนะคะ ประเด็นคือดาวอาทิตย์ที่ย้ายเข้าไปสู่ราศีพฤษภอ่ะ เขาไปเจอดาวมฤตยูด้วยไงคะ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดให้กับคนที่อายุน้อยกว่านะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ส่วนไพ่ที่ขึ้นในตำแหน่งของอนาคตเป็นไพ่ พระฤาษีนะคะ ทุกคนอาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องเก็บตัวปลีกวิเวก อยู่เงียบๆวางแผนอะไรบางอย่างในชีวิตก็ได้ หรือบางคนบางท่านนะคะ ไปเข้าวัดทำบุญนั่งสมาธิถือศีลได้เหมือนกันนะคะ รวมทั้งอาจจะได้เครื่องรางของขลังนะคะ สิ่งที่เป็นมงคลมาไว้กับตัวเองด้วยนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะสำหรับไพ่อนาคตนะคะ ส่วนไพ่ของคำแนะนำอุปสรรคปัญหาพยายามอย่ารื้อฟื้นเรื่องเก่าๆ เรื่องราวที่เป็นอดีต เรื่องราวที่ผิดพลาด ในครั้งก่อนมาเป็นประเด็นนะคะ ไม่งั้นจะมีปัญหาได้ขึ้นไพ่ห้าถ้วยนะคะ มันจะเป็นเรื่องของความรู้สึก ด้านลบของเรานะคะด้านลบของเราคิดแต่เรื่องเก่าๆในอดีตนะคะ คิดแต่เรื่องของความผิดพลาดที่ผ่านมานะคะทำให้สุขภาพจิตไม่ดีนะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่แปดเพื่อนฝูงสิ่งแวดล้อมรอบข้างจะเป็นไพ่เดอะมูนนะคะ อันนี้ก็ไม่ดี ถ้าเป็นเพื่อนฝูงเนี่ยก็ยังถามว่าจริงใจไหมไม่ค่อยจริงใจ ถ้าเป็นเพื่อนฝูงอะ เพื่อนฝูงไม่ค่อยจริงใจนะ มันเป็นไพ่เดอะมูนระวังถูกหลอก ถูกโกง ถูกหักหลังได้ ถ้าเป็นเพื่อนที่อายุน้อยกว่าก็ต้องระวังนะคะ ถ้าใครที่ทำธุรกิจการงาน ลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้นะสำหรับคนลัคนาราศีเมษ คุณมีดาวพุธอ่ะเป็นดาวในภพอริทับลัคนานะ แล้วก็ดาวพุธเขาเดินพักเออเดินมนนะเดินมนแล้วก็ ไปอยู่กับดาวราหู นะคะ ดังนั้นระวังเรื่อง ของ อ่าการเสียประโยชน์กันระหว่างเพื่อนฝูงนะคะ อาจจะทำให้มีปัญหากันได้นะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ มันเป็นไพ่เมเจอร์คณะใบใหญ่ดังนั้นต้องระวังนะคะ ระวังอะไรบ้างระวังเพื่อนนะใครลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนระวังเพื่อน ยักยอกเงินทรยศหักหลังนะคะ รวมทั้งใครมีบริวารลูกน้องก็ต้องดูแลดีๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะไม่ซื่อตรงเท่าไหร่นะคะ หรือว่า ถ้าเบาๆหน่อยก็ลูกหลานอาจจะไปติดอบายมุข สิ่งเสพติดการพนันอะไรว่าไป อันนี้ต้องดูแลดีๆสำหรับคนเมษนะคะไพ่มันขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ในตำแหน่งของ จิตใจลึกๆของเรานั้นจะเป็นไพ่สองดาบนะคะ เรียกว่าต้องเปิดหูเปิดตายอมรับความเป็นจริงนะคะ มีปัญหาอะไรก็ต้องยอมรับความเป็นจริง อย่าปิดหูปิดตานะคะ คือเราไม่ค่อยจะยอมรับความเป็นจริงเท่าไหร่ เพราะว่าจากหน้าไพ่เป็นไพ่สองดาบนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของ คนที่ เอ่อเรียกว่ามีผ้าปิดตาอยู่เห็นไหมคะ แต่ปัญหามันรุมเร้าอยู่นะนะคะ ดังนั้นแล้วก็ต้องเผชิญกับความเป็นจริงสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ส่วนไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ สถานการณ์บางอย่างมันยังไม่เป็นอย่างใจคุณคิดนะคะ ยังมีอุปสรรคปัญหาเรียกว่า จะต้องใช้การวางแผนที่ดีนะคะ ใช้การวางแผนที่ดี เรื่องของ การงานก็ต้องใช้เวลาใช้ความอดทนนะคะ เรื่องของการงานเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะ คือแม่หมอไม่ต้องไม่ห่วงเรื่องของการงานของคุณเท่าไหร่สำหรับคนลัคนาราศีเมษดาวมันเดินไปลักษณะเนี้ยนะคะ ถ้าเราขยันอดทนตั้งใจประสบความสำเร็จแน่นอนสำหรับคนเมษนะคะ ไม่ไม่น่าห่วง เพราะว่าดาวการงาน ย้ายเข้าสู่ภพลาภะแล้วภพของความสำเร็จนะคะ ส่วนที่มีปัญหาตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของเพื่อนฝูงนะคะ เพื่อนฝูงบุตรบริวารอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันมีดาว ดาวบริวารของคุณอะเข้าสู่ภพการเงินนะนะคะ แล้วก็ไปเจอดาวมฤตยูระวังจะเสียเงินให้กับลูกหลาน ลูกน้องบริวารนะคะ แล้วก็ในตำแหน่งของดาวสหัสชะของคุณนะ เพื่อนฝูงของคุณอะนะคะ ตอนนี้เขาทับลัคนาเลย ทับลัคนาแต่ว่าเขาไปอยู่กับดาวราหู ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะคะ ดังนั้นก็ระวังเรื่องของผลประโยชน์ดีๆสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ จะมีปัญหาขัดแย้งขัดคอกันได้ ระวังเรื่องของคดีความด้วยนะคะ เพราะว่าดาวคู่ราหูกับพุธเนี่ยนะคะ เป็นดาวคู่วิวาท ระวังเรื่องของคดีความ ขึ้นโรงขึ้นศาลด้วยเหมือนกันสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ก็ต้อง เก็บเนื้อเก็บตัวดีๆเหมือนกันนะสำหรับคนลัคนาเมษในช่วงนี้นะคะ เรียกว่าจะต้อง จะต้องใช้ทริคใช้เล่ห์ ใช้กลบ้างในการใช้ชีวิตของคุณนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษ จะซื่อๆไม่ได้เลยอะเพราะว่าดูไพ่แวดล้อมแล้วมีแต่คนที่แบบ ใช้เล่ห์เพทุบายกลโกงกับคุณเยอะ ดังนั้นแล้วคุณก็ต้องมีทริคมีไหวพริบปฏิภาณด้วยนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะแต่ไพ่อนาคตมันขึ้นดีอยู่เรียกว่ามันเป็นช่วงที่คุณจะต้องวางแผนอย่างแยบยล ในการทำสิ่งต่างๆนะคะ รวมทั้งช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาให้การสนับสนุนส่งเสริมเจ้าชะตาดีอยู่นะ คุณจะมีโชคมีลาภ เป็นลาภก้อนใหญ่เลยนะ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ดังนั้นแล้วช่วงนี้ก็อย่าไปทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะสำหรับคนเมษนะคะ เพราะว่าตำแหน่งสำคัญของคุณตอนนี้มันอยู่ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เท่านั้น เรื่องของโชคลาภเงินทองอ่ะอยู่ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เท่านั้นนะไพ่แวดล้อมของคุณเนี่ยไม่ค่อยจะโอเคเลยนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องวางแผนดีๆ หรือว่ารอช่วงเวลาดีๆนะนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ คนที่ทำมาค้าขายนี่ขายดีไหม ก็ พอไปได้อยู่นะ พอไปได้แต่ว่ามัน ระวังพวกอ่าลูกค้าหัวหมอ ลูกค้าขี้โกง ลูกค้าแบบว่า อ่ามาขโมยของนะเออแล้วก็รวมทั้งลูกน้องบริวารด้วยนะคะ มันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยมันต้องแก้ปัญหานะคะ ดาวหลีทับลักด้วยนะคะ ในช่วงนี้ มันก็เลยจะเป็นออกแนวแบบว่า มีความวิตกกังวลหรือมีความเครียดด้วยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็เรียกว่าค่อยๆแก้ปัญหากันไปสำหรับคนลัคนาราศีเมษถ้ามีปัญหาอุปสรรคอะไรในเรื่องของการงานนะคะใจเย็นๆใจร่มแล้วก็ค่อยๆทำแบบเป็นระบบนะ วางแผนดีๆ เดี๋ยวมันจะประสบความสำเร็จเองนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ในส่วนของความรักความสัมพันธ์สถานะคนโสดเป็นยังไงบ้างนะคะ มีคนเข้ามาหรือเปล่าที่ผ่านมาเหมือนแบบเป็นความรักแบบฉาบฉวยนะ มาเร็วไปเร็วนะคะ หรือว่ามีคนเข้ามาหลอก มาให้ใจนะคะ แต่เหมือนจะไม่จีรังยั่งยืนอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเดวิลขึ้นด้วยอาจจะมีเรื่องของรักสามเศร้าด้วยบางคนบางท่านที่ผ่านมา แต่พอพฤหัสย้ายมาทับลัคเนี่ยมันจะดีขึ้นนะนะคะ ทีนี้จะเจอคนที่จริงใจจริงจังละทีเนี้ยนะคะ เพราะว่าไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาแล้วนะคะ ไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาเป็นไพ่ตำแหน่งของคนรักคู่ครองแสดงว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้าง พูดอะไรตรงกับปาก พูดจริงทำจริงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าอาจจะไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ดีกว่าคนก่อนๆเยอะนะคะ แต่ก็ดีกว่าคนก่อนๆเยอะก็สามารถพูดคุยได้นะ บางคนบางท่านช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยเยอะก็ได้สำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ความรักก็มีโอกาสเจอจากโลกโซเชียล เจอจากสังคมเพื่อนฝูงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ดาวศุกร์อยู่ที่ภพที่สามของคุณเป็นสามแกลัคนาถือว่าดวงเนื้อหอมมีคนมารักมาชอบเยอะนะคะ มีเสน่ห์กับผู้พบเห็นนะสำหรับคนลัคนาเมษในช่วงนี้นะคะ พอวันที่ สามสิบ พฤษภาเขาจะย้ายไปสู่ ราศีกรกฎสถิตอยู่กับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณนะคะ อาจอาจจะเรียกว่าเจอความรักครั้งใหม่ๆได้เหมือนกันสำหรับคนเมษนะคะ แต่ถ้าตามหน้าไพ่ดวงความรักไม่ค่อยโดดเด่นนะคะ ดวงความรักยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ในช่วงนี้นะสำหรับคนเมษนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยนะ คนโสดเนี่ยก็ถามว่ามีคนเข้ามาพูดคุยก็พูดคุยได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะดูแบบไม่ค่อยโรแมนติกแค่นั้นเองนะคะ ในส่วนของคนมีคู่มีแฟนนะคะ ก็เรียกว่าความรักในช่วงนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่อ่ะนะคะ ดูจากหน้าไพ่แล้วนะคะ อาจจะดูไม่ค่อยหวานนะคะ คนรักอาจจะไม่ค่อยโรแมนติกหรือเปล่านะคะ ตัวเราช่วงนี้อาจจะดูดีมีเสน่ห์ แต่ว่าคนรักคู่ครองเขาอาจจะดูแบบว่า ไม่ค่อยโรแมนติกนะคะ ระวังเรื่องของความคิด เรื่องราวเก่าๆอย่าเอามาพูดคุยกันนะ มันจะมีปัญหากันได้นะคะ จะเป็นประมาณนี้ถ้าเป็นสถานะคนมีคู่มีแฟนนะคะ จริงๆความรักมัน มันไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะนะคะ แต่ว่าที่ต้องระวังคือเรื่องของเพื่อนฝูง แล้วก็บุตรบริวารลูกน้องนะคะ ไพ่ที่ขึ้นมามันไม่ได้เอื้อในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะทุกคน ก็เลยจะบอกว่ายังยังไม่ค่อยเป็นช่วงเวลาที่ดีในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าราหูก็ยังทับลัคนาเจ้าชะตาอยู่นะคะ ดังนั้นแล้วก็ เรียกว่าก็ดูๆกันไปนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ทั้งสามสถานะคนโสดคนคุยคนมีคู่นะคะ ก็ดูๆกันไประวังเรื่องของอารมณ์นั่นแหละนะอารมณ์การทะเลาะขัดแย้งกันเพราะว่ามีราหูทับลัคนานะคะ มันก็จะมีอารมณ์ร้อนใจนักเลงอะไรประมาณเนี้ยตามลักษณะของดวงดาวนะคะหน้ามืดตามัวลุ่มหลงอะไรง่ายๆอะไรประมาณนี้นะแต่โชคดีว่าดาวพฤหัสเข้าทับลัคนาแล้วนะคะจากที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยมีสติไปชอบใครหลงมัวเมานะคะคุยกันได้ประมาณ ไม่กี่วันไปเจอกันแล้วนัดเจอกันแล้วคบกันแล้วนี่ก็เรียกว่าอาจจะเร็วไปนะคะ ช่วงที่ผ่านมาจะเป็นลักษณะนั้นนะคะแต่ว่าพอพฤหัสเข้าทับลัคนาปุ๊บ มันจะมีสติมากขึ้นมีการไต่ตองเรื่องของเหตุของผลมากขึ้นนะสำหรับคนเมษนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็สรุปเดือนพฤษภานะคะเดือนพฤษภานี้ก็ยังเป็นช่วงที่ยังไม่ได้ปลอดโปร่งเท่าไหร่นะ ยังไม่ได้ปลอดโปร่งเท่าไหร่ค่ะเพราะมีดาวอริทับลักษณ์ดาววินาศก็ทับลักษณ์ด้วยนะจะคิดมากคิดเยอะมีอุปสรรคปัญหาอยู่นะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ส่วนเดือนมิถุนายนนะคะเรียกว่าก็จะผ่อนคลายขึ้นนะคะเพราะว่าดาว ดาวพุธเนี่ยเขาจะเดินออกจากการทับลัคนาของคุณนะคะอริก็ไปแล้วนะคะแต่อริจะเข้าสู่ ราศีพฤษภซึ่งเป็นภพการเงินของคุณนะคะดังนั้นระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่นะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ แต่ว่ารายได้บางอย่างก็เข้ามาหลักๆเลยคือรายได้ของคุณจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่อายุมากกว่าอาวุโสกว่ารวมทั้งคุณพ่อด้วยนะสำหรับคนลัคนาราศี เมษนะคะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะนำโชคลาภมาให้เจ้าชะตานะคะ ดังนั้นคนเมษคุณต้องกตัญญูรู้คุณกับผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่นะถ้าใครที่แบบไม่ค่อยสนิทกับคุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวหรือว่า ไม่ค่อย ซื้อหาอะไรไปฝากท่านก็เรียกว่าต้องดูแลท่านดีๆในช่วงนี้คุณจะมีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่คนที่อาวุโสกว่านะคะย้ำเลยนะคะจะเป็นประมาณนี้นะคะเขาจะช่วยเหลือคุณได้เยอะแล้วก็ จะช่วยในเรื่องของ คดีความ ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามามันจะเบาบางลงได้เยอะนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็สำหรับคนลัคนาเมษแม่หมอก็ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าดูให้ละเอียดเยอะกว่าหลายๆลัคนาราศีนะเพราะว่าเป็นดวงเมืองด้วยนะคะก็ยังวุ่นๆอยู่นะคะทุกคนนะคะรอดาวย้ายก่อนนะนะคะรอดาวย้ายก่อนยังต้องเรียกว่ามีอุปสรรคปัญหาอยู่นะคะแต่ช่วงนี้ก็เรียกว่าประคับประคองกันไปนะนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะแต่ทิศทางของดาวใหญ่แล้วเขาก็มาดีอยู่นะ สำหรับคนเมษดาวการงานอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เข้าสู่ภพลาภะภพของความสำเร็จภพของโชคลาภรออยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลาแค่นั้นเองเพราะว่าดาวที่เป็น ดาวการงานของคุณเขาเป็นดาวเสาร์ดาวเสาร์มันจะเดินช้านะคะดังนั้นแล้วเวลาทำอะไรก็ต้องใช้เวลานะคะกว่าจะประสบความสำเร็จนะคะแต่มันไม่นานหรอกว่าดาวเสาร์มันเดินหนึ่งราศีมันสองปีครึ่งถ้าคุณขยันอดทนวางแผนดีๆมันสำเร็จแน่นอนนะคะส่วนดาวใหญ่อีกหนึ่งดวงก็คือราหูตอนนี้ทับลัคนาคุณอยู่ไงนะคะ ราหูนะคะ เขาเขาก็มาจากภพลาภะของคุณนะภพของโชคลาภมาจากภพที่ดีเพียงแต่ว่าอย่าโลภ สำหรับคนเมษอย่าโลภอย่าหลงมัวเมาอะไรมากเกินไปให้มีสตินะคะมันก็จะดีขึ้นไงนะคะ เพราะว่าดาวราหูเนี่ยเขาจะมีนิสัยเฉพาะตัวของเขาคือใจนักเลง ละโมบโลภมากนะคะดังนั้นแล้วตัดนิสัยเสียๆเขาออกแล้วเอาสติเข้ามามันจะดีกับคุณเยอะนะคะสำหรับคนเมษส่วนดาวพฤหัสเขาเข้าทับลัคนาคุณแล้วนะคะจะมีสิ่งที่ดีมากกว่านะคะ ส่วนดาวอาทิตย์นะคะดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเข้าทับลัคนาคุณเป็นมหาอุดเลยนะคะปุตตะเป็นมหาอุดเข้าทับลัคนาคุณอ่ะดาวอาทิตย์อ่ะเดือนเดือนเมษาก็ดีไม่ใช่หรอ เดือนเมษามีอากาศมีโชคมีลาภแบบฟุกๆนะคะแล้วก็ได้ก้อนใหญ่ด้วยเดือนเมษานะนะคะแต่ตอนนี้เขาจะย้ายไปที่ราศีพฤษภนะคะเขาย้ายไปที่ราศีพฤษภเรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นภพการเงินของคุณนะดังนั้นให้ระวังเรื่องของการเงินไงอาทิตย์ย้ายเข้าสู่เรือนไหนก็จะร้อนเรือนนั้นร้อนเรื่องเงินอาจจะร้อนจากเรื่องของบุตรบริวารทำให้ร้อนนะว่าตามหน้าไพ่บุตรไพ่บุตรบริวารไม่ค่อยโอเคนะคะเป็นไพ่เมเจอร์คณะใบใหญ่เดวิลนะคะดังนั้นระวังว่าบุตรหลานจะไปหลงมัวเมากับ อบายมุข นะคะสิ่งที่มันไม่ดีทำให้เราต้องเสียเงินเสียทองได้นะคะเพราะว่าเขาย้ายไปเจอดาว มฤตยูด้วยนะคะรายเดือนก็จะเป็นประมาณเนี้ยรายเดือนเราจะดู ดาวอาทิตย์โชคลาภรายเดือนดูดาวอาทิตย์นะคะส่วนโชคลาภ รายปีดูดาวพฤหัสรายวันดูดาวจันทร์นะคะก็จะเป็นประมาณนี้แต่ภาพรวมรายปีของคุณมันดีอยู่แล้วไง สำหรับคนเมษนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอลาไปแล้วนะคะขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะทำคลิปออกมาช้าต้องขออภัยนะคะทุกคนเพราะว่าแม่หมอไม่ค่อยสบายทุกคน เป็นโรคกระเพาะเรื้อรังนะคะทุกคนแสบกระเพาะมากเลยตอนนี้ต้องดูแลตัวเองหน่อยนะคะแล้วก็เวลาทำคลิปก็จะทำคลิปให้ไปเลยล่วงหน้าสองเดือนนะคะแม่หมอก็จะทายดาวล่วงหน้าให้เลยนะคะอันนี้ก็เรียกว่าเดือนหน้าเดือนมิถุนายนนะถึงจะดีขึ้นนะสำหรับคนเมษนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปแล้วขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ